เพื่อนมันบอกให้มาดูทุเรียนเนาะก็จะจองเท่าไหร่ก็ให้มาดูไว้อืมว่าจะเอาเยอะเอาน้อย ก็เราก็เลยแวะมาดูที่สวนมันเอ่อทุเรียนมัน เยอะมากก็ไม่รู้จะเอากี่ตันเนาะ ไม่รู้ ไม่รู้จะสู้ไหวไหม <laughs> แต่ทุเรียนเขาสวยอืมก็ทุเรียนเขาดกอืม อืม ก็ จะซื้อไป ขายออนไลน์ก็ ไม่รู้ว่า อืมจะมีลูกค้าเยอะไหมแต่ขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอืม ก็ว่าจะเหมาสักสองสามตันนั่นแหละไปขายอืมเผื่อเกิดใครชอบใครอยากกินหมอนทองเนาะ ก็ ลองเข้ามาติดตามแล้วก็อืมลองสิ้นเดือนก็ลองเข้ามาดูราคาเช็คราคาดูว่าถ้าลูกนี้ถูกใจราคานี้ซื้อได้ก็ซื้อ ราคาซื้อไม่ได้ก็ คุยกันก็ได้ <laughs> ก็ถ้ามีเยอะก็แบ่งให้อ่าได้มาถูกก็แบ่งให้ถูก ได้มาแพงก็ขอนิดนึงเนาะอืมเราพ่อค้าเนาะก็ ถ้าของเข้าเยอะมันก็จะได้ถูกแต่ถ้าซื้อเยอะมันก็ถูกอะแต่ ไม่รู้จะมีเงินซื้อเขาเยอะขนาดไหนเพื่อนกันก็จริงเนาะแต่ก็คงไม่ กล้าต่อเขาเยอะอืม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ เนาะอืมสิ้นเดือนค่อย ค่อยซื้ออืมก็ตอนนี้ก็มาไลฟ์โชว์สวนเข้าก่อน อ่า ก็จะได้เข้ามาดูกันเพื่อเกิดชอบช่วงสิ้นเดือนก็จะได้มาซื้อขายกันก็จะได้เป็นลูกค้า เออเป็นพ่อค้ากับลูกค้ากันอืม ก็หวังว่าอืมจะได้อุดหนุนกันเนาะอืมโอเค